ค่ะกับช่อง US Zeda นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่กำแพงเพชร วันนี้นะคะก็ดูจะเงียบเหงา อันนี้คือ บ้านของ ย่าของ เขานะคะ นี่ อันนี้นั่งชิงช้าอยู่ นี่เลย ดูอาจจะเอียงๆนะคะ เพราะว่านั่งชิงช้าอยู่ โอเค เดี๋ยวเราพาชมเลยค่ะ นี่คือสวนดาว เรืองของ ย่า ของฉันเอง พาดู นี่ก็จะเป็นกองดาวเรือง อะ ไป เนี่ย วันนี้หมามาด้วยอ่ะฮะ ไป ก็มีหมาแบบนี้มานะคะ ก็ค่อนข้างเงี้ย โยนใส่นะ กลัวหมา หมาที่หมู่บ้านไม่เป็นไรแต่ถ้าหมาที่นี่ไม่คุ้นชินเลย กลัวหมา ตัวมันใหญ่ด้วยอ่ะ ไป ฮะไป ไป เนี่ยพอถือไหมกลัว แน่ อันนี้ก็จะเป็นสวนดาวเรือง จะมีทุ่งนาด้วย ทุ่งนาหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะเป็นสวนปะ จ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดหรือเปล่า น่าจะมะกรูด นี่ ก็จะประมาณนี้อุ๊ย เหรียญ5ผู้ใดอ่ะ เหรียญ5ผู้ใดเอาไว้นี่ก่อน นี่ก็อย่างนี้เลย ก็บ้านก็ประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่บ้านของเขานะคะ อันนี้คือบ้านของย่าค่ะ ของดิฉันเลย ค่อนข้างเหงา แต่ก็ดีที่อยู่เงียบๆดิฉันอยากจะบอกคนว่า หาไม้ก่อน ทำให้ดินมันเรียบ ดิฉันอยากบอกทุกคนว่า I ไม่หัก นี่นะ I ตัว I นะเนี่ย L L O V E U I love you นี่ มะยมเพียบเลย ไปดูต้นมะยม ว้าว นี่ไม่ใช่องุ่นนะ อย่าคิดไปขนาดนั้น นี่คือมะยม ว้าวมะยมเต็มต้นเลย นี่ก็บีบีบี ว้าว จับว้าว โอ้แต่เยอะจริง อยู่ในห้องกันอยู่ค่ะ อยู่ในบ้านค่ะ นี่ แล้วก็ฟิว เย้ ว้าว ทรายนี่เหมือนทรายทะเลเดะเลยอุ๊ย เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ จิ้มกับพริกเกลือน่าจะอร่อย เปรี้ยวปี๊ด กินกับบรรยากาศแบบนี้ กับบรรยากาศแบบนี้ ค่อนข้างที่จะอร่อยนะ เปรี้ยวมาก ตอนแรกกะจะไปตลาดนะคะ ตลาด ไม่ใช่ตลาดนะคะ ตลาด ว่าที่ตลาดนะ มี แมว มีหมา แต่นี้มีหมา น่ากลัว ที่นั่นมีลูกหมานะคะ แมวอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ชอบ แต่ตอนนี้ คุณพ่อไม่ให้ไป ก็เลย ต้องมากำแพงเพชรนี่แหละค่ะ มากับคุณย่า แล้วก็คุณพี่ อุ๊ยทุกคนบ่ออะไรอะ บ่ออะไรอะ เหมือนจะมีปูอยู่นะคะ ใช่ มันมีรูปู แต่มันมีตะข่ายไง อยากไปจับปูอะ แต่นี้ทุ่งนาใครก็ไม่รู้นะคะ หรือสวน ก็ไม่รู้ มันสวยมากเลยอยาก ลงไปจับปูอะ เอาน้องมาเลี้ยง เอาไปใส่อ่าง ไม่มีตากล้องมาถือให้ วันนี้ไม่มีตากล้องถือให้ ตากล้องถ่ายคลิป ต้นนี้สวยมาก ว้าว ที่มะยมหล่นจับเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย